แม้ไม่มีใครจะมองเห็น
คงไม่ใช่ปาเจโร่เนี่ย
ครับอันผาด
คันดำ
ชื่นชมท่านด้วยนะครับ ครับในนามของพี่น้องประชาชนชาวชุมพรนะครับ ยินดีต้อนรับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับที่
กราบเรียน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและคณะ ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กับผมโชติรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ในนามข้าราชการ
และการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำอย่างยั่งยืนตรงนี้ แจ้งความห่วงใยของรัฐบาลให้ประชาชนทราบ พร้อมทั้งสร้างการรับรู้ ถึงแนวทางการช่วยเหลือของทางราชการ และรัฐบาลให้กับประชาชนทราบอย่างทั่วถึงว่ารัฐบาลได้ทำอะไรไปบ้างในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องน้ำ นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคน ข้าราชการต้องรับรู้และจะต้องแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบ
ครับในส่วนของโครงการ ป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเมืองชุมพรลุ่มน้ำคลองชุมพรนะครับ ได้น้อมนำโครง
ให้การต้อนรับด้วยกันนะครับ ครับทุกท่านครับในขณะนี้นะครับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางมาถึงบริเวณพื้นที่อำเภอสวีแล้วนะครับเราท่านทั้งหลายได้ร่วมต้อนรับท่านด้วยกันนะครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับและ ครับในวันนี้นะครับด้วยความตั้งอกตั้งใจของท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและคณะนะครับท่านได้มีความตั้งอกตั้งใจมาติดตามเพื่อช่วยเหลือนะครับมาติดตามเพื่อได้ดูแลอุทกภัยหรือว่าน้ำท่วมนะครับเส้นทางเพชรเกษม 41เส้นนี้นะครับ
ขออนุญาตครับ
ไม่สามารถสัญจรได้ขึ้นเหนือล่องใต้ได้นะครับ
เอาไปฝากคุณแม่หน่อยคุณแม่ขวัญใจเลย
ระดับน้ำบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับร่วม1 เมตรนะครับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นนั้นก็สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางและอยู่ในพื้นที่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับจังหวัดชุมพรนะครับก็ได้
ครับขอบคุณมากครับ
รับเกียรติจากท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
มาแล้ว ไหนคนไหนลงไหนมาก
และคณะนะครับได้เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่เพื่อได้รับฟังปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อคลายความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับขออนุญาตรบกวนเวลาสักครู่นะครับให้คณะได้เข้าประจำที่นะครับก็จะได้เข้าสู่บรรยากาศนะครับแนวทางแก้ไขปัญหาแล้วก็นำมาซึ่งความสุขนำมาซึ่งสิ่งที่ดีนะครับในพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรในวันนี้ครับ
ำลังเดินมาอยู่ นั่นแหละ
ในลำดับนี้นะครับขอเชิญนายศิลปชัยเรือนสูงนายอำเภอสวีกล่าวต้อนรับท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนาย
กราบเรียน พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และคณะ ด้วยความเคารพอย่างสูง กระผม นายศิลปะชัยเรือนสูง นายอำเภอสวี ในนามข้าราชการจังหวัดชุมพร ด้วยความห่วงใยในวันนี้ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้เกิดความยั่งยืนต่อไป และจำนวนภัยที่เกิดในเขตพื้นที่สวี แสดงถึงความห่วงใยที่มีต่อพี่น้องชาวอำเภอสวี อันเป็นกำลังใจที่สำคัญยิ่งต่อ
คณะ กับผมนายวัฒนะโกนาคเงินผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชุมพร ครับ ขอ สรุปแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
เราจะทำได้ยังไงและจะใช้งบประมาณ ชุมพร หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชน ที่รักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นรัฐบาลนั้น มีความห่วงใยในประชาชนปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชุมพรอย่างมาก นะครับ การเกิดจากอุทกภัยที่เกิดซ้ำซ้อนหลายครั้ง ซึ่งการช่วยเหลือฟื้นฟูเยียวยา